สวัสดีค่ะ เซลแป้งร้านดีเจริญยนต์ค่ะวันนี้เราอยู่ในช่วงขาย วันนี้นะคะแป้งจะมานำเสนอตัว Ducati X-Diavel นะคะ เป็นรถปี 2016.17 เลขไมล์ประมาณ 15,000 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 599,000 บาทค่ะ X-Diavel เป็นรถที่มีเข้ามาไม่มากนักนะคะ แต่ละคันจะเข้ามาก็สวยๆ ทั้งนั้นเลย โดยคันนี้จะมีชุดแต่งมาไม่ค่อยเยอะมากแต่จัดหนักทุกชิ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว LED หรือไฟหลัง LED นะคะ ไฟตัวนี้สว่างมากๆเลยค่ะ ชุดกันล้มทั้งคันคันนี้ใช้ของ Evoltech Performance จะมีติดอยู่ที่ล้อหน้าและก็ตรงแถวเครื่องยนต์นะคะ ดูแข็งแรงและสวยงามด้วยค่ะ ชุดการ์ดหม้อน้ำก็ใช้ของ Evoltech เหมือนกันค่ะยางหน้าหลังได้ของ Pirelli Diablo Rosso T นะคะ คันนี้ได้ท่อเทอร์มิมาด้วยนะคะ เสียงโหดมากๆเลยค่ะ มีชุดปั๊มช่วงล่างนะคะของดูคาไบมาให้ด้วยค่ะทำให้คลัตช์นิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบ Diavel อยู่แล้วนะคะ แป้งแนะนำให้เข้ามาดูคันนี้ได้เลย สภาพรถกับชุดแต่งคันนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้ร้านเรามีโปรโมชั่นส่วนลดจัดหนักให้ลูกค้าเลย คันนี้เราจัดหนักส่วนลดให้สูงสุดถึง 60,000 บาทเลย ถ้าใครสนใจยังไงติดต่อเซลแป้ง เดี๋ยวเซลแป้งดูแลให้ค่ะ ส่วนของเครื่องยนต์ทางร้านเรามีการคัดสภาพตัวรถนะคะ หากรถชนหนักอุบัติเหตุใหญ่มานะคะ ร้านเราจะไม่ซื้อเข้าเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งในกรณีที่ลูกค้าซื้อรถกับทางร้านเราออกไป เรามีทีมช่างคอยดูแลให้ แล้วก็มีรับประกันหลังการขายด้วยนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 599,000 บาทนะคะ ตัวนี้ดาวเริ่มต้น 15% จากยอดที่ไฟแนนซ์จัดได้นะคะ อยู่ที่ 69,000 บาทนะคะ ผ่อนสูงสุด 4 ปีอยู่ที่ 9,900 บาทนะคะ ตัวนี้เรทดาวยังไม่รวมค่าประกันค่าโอนและส่วนต่างที่จัดได้ไม่เต็มนะคะ ยังไงลูกค้าทักสอบถามเซลแป้งมาอีกทีนะคะ เดี๋ยวแป้งคิดรายละเอียดและก็ส่วนลดให้นะคะในส่วนของเอกสารนะคะในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ถ้าลูกค้าเป็นพนักงานประจำนะคะ ใช้ statement ย้อนหลัง 6 เดือน สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนธุรกิจส่วนตัวแนะนำให้ลูกค้าโทรปรึกษาแป้งเป็นเคสๆนะคะ เพราะว่าแต่ละอาชีพเอกสารจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวแป้งลองมาเบิ้ลรถท่อเทอร์มีให้ฟังกันนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เสียงโหดมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากดูรูปและรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปที่ www.dbigbike.com นะคะ หรือแอดไลน์สอบถามเซลแป้งหรือโทรด่วนนะคะ ตามเบอร์ 0661601119 นะคะ หรือแอดไลน์ที่ PANG1342 ได้เลยค่ะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ ฝากลูกค้าทุกคนกดไลค์กดแชร์ Facebook นะคะ ร้านดีเจริญยนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ